เวอร์ชันแรกขยับนิดนึงแยกให้ชัดเจน แยกให้ชัดเจน นิดนึงค่ะเอาคนนี้อยู่ตรงนี้คนนี้คนนี้คนนี้พอจะ พอจะอยู่มีเดียมมีเดียม ตรงนี้ฮะขอเชิญเอ่อ เอ่อโอเค โอเคน้องอย่าโอ้โหอุตส่าห์แยกให้แล้วยังมา ครับดีมากเลยนะครับก็เป็นสองยุคนะครับยุคนี้ยุคในอดีตสองพันห้าร้อยห้ายุคนี้แต่งกายย้อนอดีตแต่หน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอ้ยพูดผิด ห้าสิบหกมันเพิ่งเกิดใช่ไหม น่าจะสองพันห้าร้อย สี่สิบใช่ไหม สี่สิบเนาะเอาสี่สิบแล้วกัน นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคูณห้าได้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบปี หนึ่งสองสามไปนับเองนะสิบแปดคูณสามนะ ครับโอ้ดีใจจังเลยแล้ว รู้ยังไงว่าผมต้องเชิญขึ้นมา อยากจะรู้ในนี้มีอะไร โอเค ตรงนี้ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ ทุกท่านได้ร่วมกับงานของเราในวันนี้ที่ย้อนอดีตที่แต่งตัวก็อยากให้ทั้งห้าท่านนะครับร่วมแสดงอะไรสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการ สร้างสีสันให้กับงานและเป็นการตอบแทนความรู้สึกที่ให้กับพี่ๆที่เกษียณไปถึงเขาจะไปหลับนอนก็บางท่านก็ไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวเขาไปเล่าต่อกันแล้วกันว่าเรามอบความสุขให้กับท่านนะฮะในวันนี้บนเวทีนะครับ <laughs> ครับ สักสักหนึ่งเพลงนะครับสักหนึ่งอะไรก็ได้ที่จะแสดงให้นะครับ ได้ไหมครับ มันไม่มีจอไม่มีโน้ตอันนี้การแสดงสดบอกแล้วไงว่า วันนี้เป็นการแสดงสดไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจัดให้น้องจ๋าขอเชิญตรงนี้นิดนึง นะฮะ ขอเชิญนางสาวศรีสยองหน่อยครับ ของเวที บาร์ดี้แบรนด์ขอเชิญบนเวทีหน่อยครับไปไหนล่ะหลบ ไปใส่ชุดนี้ นี่บนเวทีนี้มันมีแต่อะไรหอนๆตลอดเอา เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยเหรอ เออ เอาคนละคนดีกว่า ไม่เป็นไรมานี่มาแล้วมา โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้ คนเดียวพอเต็มเวทีเดี๋ยวพังนี่ น้องจ๋ามานี่น้องร้องเพลงที่น้องชอบแล้วร้องเพลงที่มันที่สุดและให้ห้าสาวนี่เขาเต้น โอเคพี่จัดให้แล้วนะ โอเคนะจัดไป โอเค เอาน้องน้องอย่าเพิ่งไปสีเขียว มาตรงนี้ดีกว่าบังโน้ตบังโน้ต เออ ผมเป็นห่วงนักดนตรี อ่าขอมือหน่อยร่วมมือหน่อย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา ใจ ยอมเธอมีฝากไว้ก็เอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนมาแล้ววันนี้แน่แน่ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร หากเธอรู้สึกว่าไม่ดีเกินไป รักแรกของฉันไม่รู้มีดีเมื่อไร อาจจะได้เจอกันไป จะดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ยอมเธอมีฝากไว้ก็เอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนมาแล้ววันนี้แน่แน่ เห็นแน่ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร หัวใจ ลองทะเบียน ว่าเอากลับไป รักษา ยอมสลบ นี้แน่แน่เห็นแน่ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงคนนั้นแต่แต่ไว้รอ แต่เบอร์นี้เธอได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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  ลองลงเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองทะเบียน ว่าเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมสละเธอแล้ววันนี้แน่แน่ เห็นแน่ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
โอ้โห โอเคนะผู้กายภาพบำบัด โอเคก็ถือว่ารับรางวัลรับรางวัลว่ามีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้บรรยากาศของงานเป็นไปอย่าง ที่เราตั้งใจไว้นะครับรับรางวัลเอาไปแบ่งกันนะครับ แบ่งให้อาซอ ซอเต้นสุดยอดเลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยจริงๆแล้ว แต่งชุดนี้ไม่ไม่ท่าเต้นไม่เหมาะไม่เข้ากันเลยแต่โอเคนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับท่านอ้าวถึงคิวของน้องแล้วครับ